สดุดีบทที่ สี่สิบสาม ข้อ หนึ่งถึงห้า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงแก้แทนข้าพระองค์และต่อสู้คดีของข้าพระองค์ต่อประชาชาติที่ไร้ธรรมขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากคนล่อลวงและคนอธรรม เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งกำลังของข้าพระองค์ไฉนพระองค์ทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เสียไฉนข้าพระองค์จึงต้องไปอย่างเป็นทุกข์เพราะการบีบบังคับของศัตรู ขอทรงโปรดใช้ความสว่างและความจริงของพระองค์ออกไปให้นำข้าพระองค์ให้ทั้งสองนำข้าพระองค์มาถึงภูเขาบริสุทธิ์ของพระองค์และถึงพลับพลาของพระองค์ แล้วข้าพระองค์จะไปยังแท่นบูชาของพระเจ้าถึงพระเจ้าซึ่งเป็นความชื่นบานยอดยิ่งของข้าพระองค์และข้าแต่พระเจ้าพระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะถวายเพลงสดุดีแก่พระองค์ด้วยพิณเขาคู่ จิตใจของข้าพเจ้าเอ๋ยไฉนจึงฝ่ออยู่ไฉนจึงกระสับกระส่ายอยู่ในข้าพเจ้าจงหวังใจในพระเจ้าเพราะข้าพเจ้าจะยังคงสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงเป็นสวัสดิภาพแห่งสีหน้าของข้าพเจ้าและพระเจ้าของข้าพเจ้า สดุดีบทที่ สี่สิบสาม ข้อ หนึ่งถึงห้า